ติดกระแสน้ำครับตอนนี้บอร์ดกำลังเข้าไป ชาร์จไว้ก่อนครับแล้วก็ห่วงยางครับ ในผู้ปกครอง อ่ะก็จะส่งกำลังเรือไปครับ นะ ตอนนี้ทางบอร์ดเลสคิวก็เข้าไปชาร์จไปก่อนแล้วครับ ไปเตือนแล้วครับเมื่อกี้บอกนะครับให้ไปเล่นในพื้นที่ที่มีแดงเหลืองนะ ก็ห่วงยางครับมีเด็กแล้วผู้ปกครองหนึ่งคนนะ บางทีเราก็นะทำใจครับในเรื่อง ที่บอกแล้วนะครับก็ ยังฝืนไม่อีกครับ ก็เมื่อกี้ก็กลุ่มมาหลับนะครับก็ไปเตือนครับสี่คนนะก็ด่าทอมาทำไม คนอื่นเล่นน้ำกันได้หมดนะครับนะครับแล้วก็บอกเลยว่าตรงนี้พื้นที่อันตรายคุณไปเล่นในพื้นที่ที่มีทองแดงเหลืองเท่านั้น ก็มี ทำไม้ทำมือนะว่าอ้าวคนเล่นน้ำตั้งเยอะแยะทำไมเล่นตรงนี้ไม่ได้นะนะครับก็ไม่มีใครเล่นตรงนั้นครับมีแต่เพื่อนเขาเท่านั้นครับกลุ่มนั้นสี่คนครับเมื่อกี้ ตอนนี้ก็ช่วยกลับเข้าฝั่งปลอดภัยนะครับ หนึ่งเคสสามรายครับ นะครับช่วยกับฝั่งปลอดภัยนะครับ ไปกระแสน้ำครับ ก็เรือกลับสู่ฐานนะ ไปช่วยในเคสอื่นอีกครับ ป่าตองเซิร์ฟไปเซิร์ฟไปครับไลฟ์จากเทศบาลเมืองป่าตองครับ